สวัสดีครับ สวัสดี FCTP ทั่วโลกนะฮะ พบกันคลิปที่1เช้าวันอังคาร โอ้หนาว นะเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ ตื่นมาซักผ้านะครับ เป็นผ้าสีขาว นะครับ ที่ผ่านมาเราใส่แต่สีดำเนาะนะฮะแต่พรุ่งนี้วันงานองค์ปู่เนี่ยนะฮะ การแต่งกายก็เน้นสีขาวก็เลยซักนะฮะเสื้อสีขาวหลายตัวเนาะนะเผื่อมันเลอะในระหว่างวันเราก็จะได้เปลี่ยนนะคุณผู้ชมนะฮะ ป้าที่บ้านบอกว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะ16 องศานะเมื่อเช้านะฮะ
เดี๋ยวแกจะกลับแล้ว บอกกินกาแฟแก้วเดียวแกก็จะกลับแล้วนี่ มา อันนี้ชงกาแฟให้นะคะ
สวัสดีครับ โอ้โห
สองซองเลยนะสองซองเลยนะ
โอ้โห
ด้านในอีกนะด้านในอีก
มีข้างในอีก
มีข้างในอีกปุ๊
มีข้างในอีกนะไม่ใช่แค่นี้นะ
ของฝากจากปู่ปาริจิตนะมีโลโก้ติดด้วย
แกบอกว่าจะมาแบบเงียบๆมาเงียบไม่ได้แล้วใครจะช่วยโรงพัก
โอ้ my god
นะแต่ มาเงียบแล้วใครจะช่วยโรงพัก
โอ้
เมื่อคืนนี้
โห
สี่ตั้งแต่เช้า ฮอด4 ทุ่มครับ
เมื่อคืนนี่วะ
4 ทุ่ม
4 ทุ่มจัดผัก
แพ็คถึง 4 ทุ่มเห
ขึ้นรถ
อ๋อ
รอ
ไม่
น้าเตให้ถ่ายค่ะน้าเตให้ถ่ายไม่มีอะไรค่ะ
เพราะว่า
4 ทุ่ม
จ้ะ
แพ็คถึง4 ทุ่ม
เอามาแล้วก็ล้างแล้วก็แพ็คแล้วก็
โอ้
อ๋
จัดเรียงขึ้นรถ
คุณหยงสวัสดีค่ะ ปุ๊
อ
เป็น 4
ถ้าปุ๊เห็น
อย่างอดีต
ทุ่ม
ผักปุ๊จะแบบ
ทั้งวัน
ใช่
น่ากินมาก
อันนี้มันกรอบมากเลยครับ
ไม่มีสารเคมีด้วยใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรนี้แหละนะคะ
อ๋อใช่ แล้วที่สำคัญคือดิ้นดีมาก
โอ
จุดที่มีการปลูกผัก นะเป็นจุดที่น้ำท่วมขังของแต่ละปีแต่ละปีนะ
นี่แหละผักอันนี้แหละ
ดินก็จะมากองรวมกันเป็นดินแบบปุ๋ยดินแร่ธาตุทั้งนั้นเลยนะฮะ
โหน่ากินมากดูปุ๊ถึงกระตาค่ะ โอ้ดูสติกเกอร์ก่อนดูสติกเกอร์ก่อน
ถ่ายแล้วเราเ
ไปอีกพี่
โอ้
ห็น
น้อง
หวายมาอีกแล้วโอ
สติกเกอร์แล้ว
ไปกลับก่อน้เด้อกลับแล้วครับ
จ้าจ้าจ้า
โอ้กลับแล้ว
เดินทางปลอดภัย
มาไม่ทัน
หวาย
มาไม่ทัน ปุ๊ทำไมช้ากว่านี้น่ะไม่ได้แล้วไป
ไม่เป็นไรเราลงคลิปตอนทีหลังเราก็ได้เป็นหมื่นเหมือนกัน
โอ้
โอ้หวายทำไมมันใหญ่จัง
เอาไหวตาชานไหวงาม
โอ้
ไหวกกอกเนาะ
นึกว่าอ้อยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
ไหวกกอก
ไว้กกอก
ว้าด
โอ้แกงหวายนี่เลยพรุ่งนี้ใส่
กลับแล้วกลับแล้ว
แกงหวาย ใส่อะไรย่าแกงหวายใส่อะไร
กลับแล้วค่ะทุกคน
แกงหวายใส่ไก่
โอ
ใส่ไก่
้
ใช่ใส่ไก่
แกงหวายใส่ไก่
ใส่เป็นอาหารพระ
เดี๋ยว ได้ข่าวว่าเสือจะซักผ้าใช่ไหม
แต่เช้า
เสือจะซักผ้าบอก
พรุ่งนี้ก็ประมาณ
ตื่นมาซักผ้า
แล้วทำไมเห็นล่ะเห็นบอก
แมน
ไม่เราก็เดินเวลานี้มาทุกวันอยู่แล้ว
อ๋อซักผ้าเสร็จแล้ว
ใส่ไก่เนาะบ้านเรา
ใช่เราออกมาเวลานี้อยู่แล้ว
แล้วก็พอดีเลยรายการ
แต่ขับรถเข้ามาย่าบอกอ่ะให้โทรหาเสือค่อยบอกโทรหาเขาก็ไม่รับบอกเขาอยู่ที่ห้องน้ำ
อยู่ในห้องน้ำ
อ๋อเขาอยู่ที่ห้องน้ำ
มาหอดแต่6 โมง
นี่ FC ดูผักนะ
แมนแต่6 โมง
ค่อยเบิ่ง
คือผักมันงามมากเลยทุกคน
บอกนะแต่หน่อยไม่ต้องรีบ
โอ้
ก็พักผ่อนก่อนปุ๊บ
เขาก็เดินมา
โหดูแกไป
คนยินดี
ก็เดินเลาะ
แล้ว
ต้อนรับ
น้าแต่ไปแล้วแกไม่อยู่หรอกเพราะว่าแกห่วงทางบ้าน
มาเลาะมาแล้วดูร้าน แกพอดีรถมาพอดี
เพราะว่าแกห่วงตากับยายทางนู้น ขอบคุณ
ที่บ้านสวนนะแต่ก็จะมีวัวประมาณ
นี่
6-7 ตัวมีไก่มีหมูมีเป็ด
ซีดู
มีหมา
อ๋อ
มีหมา
มี
ถ้าไม่มีแบบ
หมู
มีคนกินเขาก็ให้พวกนี้
สวย
คือ
ก็ได้
มาก
มีสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในบ้านสวนที่อยู่ที่ทุ่งนาเนี่ย
เออ
แกะเลยนะแต่ก็เลยรีบจับ
หลายสิบชีวิตใช่หลายสิบชีวิตเลย
ก็เลยรีบจับ แต่เราจะเอาไว้ตรงไหนดีกันนี่แหละหาถังมาใส่นี่แหละ เราต้องหาถังใส่นะเพราะว่าวันนี้
ไม่ต้องใส่ถังยะ
ของฝาก
ถ้
จากปู่
ใจจะ
ามีถังมันจะ
เดินทางมาเมื่อถึงองค์ปู่
คนก็มาพรุ่งนี้นะ วันนี้มันไม่ได้แจกนะ
เข้าใจนะแต่เด้อแกรีบใช่
ถ้าใส่ถังมันต้องใช้ถังประมาณ60ใบอีกต่างหากนะเนี่ยสั่งมาเพิ่มเนี่ย
นั่นแหละ
เหรอ
นั่นแหละเราจะทำยังไงต่อ
เอาก็มันเยอะเนาะ
มันเยอะมากต้องสั่งถังมาเพิ่ม
เราไม่จะทำยังไง
เอาไอ ป้าบอกให้คนไปไว้บองหันดิ
เออไว้ทางไหนปลาวัน
คนไปไว้บองทางในบองข้างขวดน้ำเด้ ป้าบอกเมื่อคืน
เราต้องอันนี้เราต้องไปหาเพลือมาเซอร์แบบนี้หาต้องหาโต๊ะมาวาง
อ๋อไอ้นั่นไง
แล้วเอาอะไรเต็นท์เหรอ เอาอะไร
เออไอ้ผ้าใบสีน้ำตาลเอามาวางแล้วก็วางผักแล้วก็เอาผ้าห่มหรือว่าผ้าอะไรนะผ้าชุบน้ำอ่ะ
ที่ ชุบน้ำ
เอ
อ๋อคลุมไว้อ๋อโอเค
ออย่างนั้นแหละ
ขอแจกพรุ่งนี้นะ
ตามนั้น
นี่
FC เพราะว่า
มันใส่ถังไม่ได้
เขาสั่งมาแจกนะผักเนี้ยนะ
ปูน้ำมา
ไม่ได้เนาะ
เพราะว่าเป็นโรงทานของแม่สาคร
มันเยอะ มันเยอะขนาดนี้จะใส่ถังยังไงหมด
ไม่หมดหรอก
แล้วก็อะไรนะ
ดูก็ประมาณนี้นะคะ
เหมือนแม่ค้าเขาขายผักตามตลาดเนาะเขาทำยังไงนะ
ผมมันนั้นไว้
ไปดูข้างในก่อนนั้นมันมีผักกวางตุ้งด้วยเหรอ
นั่นแหละ
มีผักอะไร
เอาฟัง
มีสารพัดผักเลย
มันมีเยอะมาก
แล้วมันโตพอดีด้วยนะ
เนี่ยวะ
มันโตพอดีตอนที่พี่ไปวันนั้นอ่ะ
มีผักกาดหินด้วย
มันก็ยังไม่โตเนาะนะจังหวะมันโตพอดีในงานปู่โดยเฉพาะเลยนะเนี่ยนะฮะ โอ
หัวให้ญ่มากพี่เสือถือมาสักถุงดิ
ย มันมีหัวใหญ่กว่านี้อีกนะปุ๊
จริงเหรอ
เออแบบว่า โอ้โห เดี๋ยวทั้งใหญ่ทั้งยาวหาดูซิอันใหญ่ๆอ่ะอันนี้มันยังไม่ใหญ่พอ
อันนี้คือทำเป็นถุงมานี่คือแจกเลยใช่ไหม
เออแจกเป็นคนเป็นคนคนอย่างเงี้ย
แจกแบบนี้ไปเลย
ใช่ก็ให้เป็นโอ้นี่เนี่ยอันนี้สวยมาก ป๊อดน่ากินมากนึกถึงไอ้ ลา
ต้มจับชายไหม
บหมูนะ
ได้เลย
ลาบหมูกินกับผักสด
เมื่อคืนค่อยนั่งห่อข้าวต้มค่อยเข้าไปดูไลฟ์สดของใครนะของเสือเสียงไอ้ปูหัวเราะ ไม่รู้หัวเราะอะไร
ๆนั่นแหละต้องเป็นผ้าชุบน้ำ
ยอด สุดอลังการงานสร้าง
โอ้อันนี้เป็นไอ้นั่นไง
พี่น้องชุดประมาณ
เออนี่แหละใหญ่มาก
ที่ต้มจับฉ่ายนี่โอ้โหใหญ่มาก
หนึ่งแล้วเนี่ย
ไปไหว้ปู่ก่อนนะ
ได้ต้มจับฉ่ายหม้อหนึ่งแล้ว
ไปในบ้าน
ใส่ซี่โครงไก่สัก
แล้วนะคะ
ตัวหนึ่ง แล้วก็มีหัวไชเท้า
ใครไม่เห็นนะแต่ก็
ใช่
แครอทแล้วก็ผักอย่างอื่นที่คุณชอบนะฮะ
เต็มคาราเบล8 นาที 10 นาที
ใหญ่กว่าหน้าพี่เสืออีกเนาะ <laughs> ก็ต้องขอขอบพระคุณนะ คุณแม่สาครนะฮะ
คุณแม่สาครที่
ผู้ใหญ่ใจดี FC ใจบุญนะฮะที่
มากเลยนะ
นะให้การสนับสนุนนะอุดหนุนผักของตาชาญแล้วก็ยังมีกระติบข้าวของย่าพาอีกนะ
ใช่
จริงเหรอ
นะครับ
อืม
วันนี้ไงผักอะไรนะผักกาดหินนะทำไมของเขา
ผักกาดหิน
สวยจังเลย
ใหญ่มาก
กาดเล็กกาดน้อยเขาเรียก
ลาบหมูเลย
ผักกาดน้อยผักกาดน้อยคุณผู้ชมนะฮะ
ผักกาดน้อยเออผักกาดน้อย
ลาบหมูลาบหมู
นี่ไงปุ๊ตรงนี้มันมีผักไอ้กวางตุ้งอีกเยอะมากเลยเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย อันนี้ไม่ได้ใส่ถุงสงสัยถุงหมดก่อน
เอามาแบบนี้เลย
อันนี้น่าจะถุงหมดเนาะนะครับ
ผักโรงทานนู่น
ฮะ
ป้ายป้ายป้าย นี่
อ๋อตรงนู้นคือโรงทาน
ใช่ นี่ไง
นะฮะ
นี่
คือวันที่แจกวันพรุ่งนี้เราจะต้องไปนะวางไว้ตรงโต๊ะนู้นเนาะนะรวมถึง
ใช่ โรงทานผัก
มีโรงทานของอีกนะผู้ใหญ่ใจบุญอีกหลายท่านเนาะนะนู่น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 นะ
มีปลาร้า
ดูปลาชัดๆเลยนะฮะโรงทานผักแม่สะคร
นี่มีไก่
ปลาร้ามีโรงทานไก่นะครับ
ส้มตำ
ไก่ย่างส้มตำนะแม่ยุพินนะขนมจีนแม่พีและ FC นู่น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 
อันนั้นขนมปังเหรอ
ขนมปังคุณพอลลี่ คุณพอลลี่ก็จะมาแบบสไตล์ขนมปังทุกปี
อ๋อ
แจกกันแบบง่ายๆไม่ต้องทำไม่ต้องปรุงนะฮะ
ส่วนอันนี้
อันนี้พี่อิสระแล้วก็ทีมงานที่มาจากกรุงเทพเนาะนะมีหลายอย่างมากเห็นบอกว่า
เออนักเรียนค่อยออกมาแล้ว
งบโรงทานเป็นแสนเลยนะ
เหรอ
ของทีมพี่อิสระที่มาจากกรุงเทพอ่ะ
แล้วป้ามา ออกมาแล้ว
ขนมจีนแม่คำน้อยอ๋อแม่คำน้อยมาจากบึงกาฬ
กลับแล้ว
เอามาไม่ตลาดแล้วไม่ตลาด ไม่ตลาดพูดเลยเนี่ย
อ้าว
ไปตลาดเหรอ
ไปตลาดด้วย
คนไปไว้กองตรงนู้นก่อนนะใช่ไหมเนาะ
เอาไว้ในครัวก่อนแยกไว้ตรงไหนก็ได้
เนี่ยต้องเอาไว้มุมนี้เพราะว่าในนี้มันจะ
สวยขนาดนี้น่ะ
นะครับนักเรียนก็จะไปเรียนแล้วนะคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยว